ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ประจำวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพยากรณ์เฉพาะทางภาคเหนือนะครับผม โดยทั่วไปภาคเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือนั้น ได้อาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม โดยแยกการพยากรณ์อากาศออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และแยกย่อยออกเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดนะครับ เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับภาคเหนือตอนบนนั้น วันนี้มีคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ และจังหวัดน่านนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาดูแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ ร้อย ร้อยจุดหนึ่ง มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงรายมีน้ำมาเพิ่มอีกแล้วครับผม โดยเฉพาะอำเภอเมืองนะครับ คาดการณ์ว่าจะต้องรับภาระไปอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนตกค่อนข้างหนักอยู่แถวจังหวัดเชียงราย พะเยานะครับผม เชียงใหม่บางบางอำเภอครับ แล้วก็จังหวัดสุโขทัย จังหวัดตากครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น ค่อนข้างที่จะฝนลักษณะปานกลางนะครับสำหรับทางภาคเหนือ เมื่อวานนี้ตกทุกจังหวัดครับผม และวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะตกทุกจังหวัดเช่นกันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวัน เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคเหนือครับ ทั้ง สิบห้า จังหวัดกันเลยครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม โดยวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์ นคร พ่อขุนผาเมืองครับผม เรามาดูพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับ ประจำวันพุธที่สองตุลาคม โดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่อำเภอปายครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักครับ เช่นอำเภอปางมะพร้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสลียง อำเภอสบเมยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผม วันที่ สอง ตุลาคม เชียงรายวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอแม่สาย เชียงแสน อำเภอแม่จัน อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอ <coughs> ดอยหลวง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอพญาเม็งราย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงชัย อำเภอแม่ลาว แม่สรวย และเวียงป่าเป้านะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่เชียงของ อำเภอเวียงแก่น อำเภอขุนตาล อำเภอเทิง ป่าแดด และอำเภอพานนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม วันที่ สอง ตุลาคม เชียงใหม่วันนี้ คาดกันว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีลม กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมาก ได้แก่อำเภอเวียงแหง อำเภอเชียงดาว อำเภอแม่แตง อำเภอสะเมิง อำเภอแม่ริม และอำเภอสันทรายนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักครับผม สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ เช่นแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ พร้าว ดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอหางดง สารภี สันกำแพง สันป่าตอง อำเภอดอยหล่อ กัญญาณีวัฒนา แม่แจ่ม แม่วาง อำเภอจอมทอง อำเภอฮอด ดอยเต่า และอำเภออมก๋อย เป็นต้นครับผม คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม สอง ตุลาคมวันนี้ ลำพูนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอบ้านธิ อำเภอเมืองลำพูน อำเภอป่าซางนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักครับผม เช่นอำเภอเวียงหนองซอง บ้านโฮ่ง แม่ทา ทุ่งหัวช้าง และอำเภอลี้ครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดลำปาง เมืองรถม้าวันนี้ วันที่ สอง ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอเมืองลำปาง อำเภอห้างฉัตร อำเภอเกาะคา เสริมงามนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่อำเภอแม่พริก อำเภอเถิง อำเภอสบปราบ แม่ทะ แม่เมาะ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของลำปางวันนี้ ได้แก่แม่พริก อำเภอเถิน สบปราบ แม่ทะ อำเภอแจ้ห่ม อำเภอเมืองเมืองปานนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอวังเหนือ อำเภองาว และอำเภอแม่แม่เมาะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม วันที่ สอง ตุลาคม จังหวัดแพร่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอวังชิ้น ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอสอง อำเภอลอง อำเภอหนองม่วงไข่ อำเภอเด่นชัย อำเภอสูงเม่น อำเภอเมือง อำเภอเมืองแพร่ อำเภอหลองกวางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผม วันที่ สอง ตุลาคม จังหวัดน่านวันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนัก บางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอสองแคว อำเภอ <coughs> อำเภอเชียงกลาง อำเภอท่าวังผา อำเภอปัว บ่อเกลือ สันติสุข แม่จริม อำเภอภูเพียง และอำเภอเมืองน่านนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอบ้านหลวง เวียงสานาน้อยนาหมื่น ทุ่งหัวช้าง และอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ แล้วมาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดพะเยากันครับผม วันที่ สอง ตุลาคม จังหวัดพะเยาวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอภูซาง อำเภอแม่ใจ อำเภอเมืองพะเยา อำเภอภูกามยาว อำเภอดอกคำใต้ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางและแก่อำเภอจุน เชียงคำ อำเภอปุง อำเภอปง และอำเภอเชียงม่วนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดตากครับผม ประจำวันพุธที่ สอง ตุลาคม จังหวัดตากวันนี้โดยภาพรวมคาดว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด แม่สอด พบพระ สามเงา อำเภอบ้านตาก อำเภอเมืองตาก และอำเภอวังเจ้านะครับ ส่วนอุ้มผางนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม วันที่ สอง ตุลาคม เพชรบูรณ์วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอบึงสามพัน วิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม เช่นหล่มสัก หล่มเก่า น้ำหนาว เขาค้อ วังโป่ง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ชนแดน หนองไผ่ เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชร เมืองกล้วยไข่วันที่ สอง ตุลาคม โดยคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่นะครับ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ได้แก่อำเภอพานกระต่าย โกสัมพีนคร เมืองกำแพงเพชร ลานกระบือ ทรายงาม ทรายทองวัฒนา คลองขลุง บึงสามัคคี ชานุวรลักษบุรีนะครับ ส่วนอำเภอคลองลาน และปางศิลาทองนั้น คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผม ประจำวันพุธที่ สอง ตุลาคม จังหวัดพิจิตรวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่อำเภอวชิระบารมี อำเภอสามงาม อำเภอเมืองพิจิตร โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง เช่นอำเภอสากเหล็ก วังทรายพูน ตะพานหิน ทับค้อ บางบุญนาค และดงเจริญ เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ สอง ตุลาคม อุตรดิตถ์วันนี้เมืองลางสาดหวานวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่ลับแล ตรอน และอำเภอพิชัยนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง เช่นอำเภอบ้านโคก ฟากท่า น้ำปาด ท่าปลา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอทองแสนขันนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยครับผมเรามาพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยครับผมวันพุธที่ สอง ตุลาคม คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัยวันนี้คาดกันว่าจะมีเป็นพื้นที่ฝนตกหนักนะครับได้แก่อำเภอศรีสัชนาลัยศรีนครสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยบ้านด่านลานหอยคีรีมาศและกงไกรลาดเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกครับผมประจำวันพุธที่ สอง ตุลาคมพิษณุโลกวันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่อำเภอพรหมพิรามวัดโบสถ์อำเภอบางระกำอำเภอเมืองพิษณุโลกและอำเภอบางกระทุ่มนะครับส่วนอำเภอชาติการนครไทยวังทองและเนินมะปรางนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับโดยภาพรวมของจังหวัดทางภาคเหนือวันนี้ส่วนใหญ่ก็มีฝนตกกระจายเกือบทั่วทุกทุกจังหวัดนะครับผม แต่แต่ก็อาจจะหนักอยู่แถวทางจังหวัด ทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปางเชียงราย พะเยานะครับผมรวมมาถึงจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมเนื่องจากอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในแถวจังหวัดลำพูนลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนส่วนสุโขทัยนั้นก็ยังมีน้ำท่วมขังต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผมรวมมาถึงจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรครับสำหรับการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม